สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องคืนหลอนอีกครั้งนะครับ วันนี้พี่พรชัยมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจ และน่ากลัวไม่น้อยเลยครับ กับประสบการณ์ตรงจากแขกรับเชิญพิเศษ คุณยายกัลยา ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่มีภูมิปัญญาและประสบการณ์ชีวิตมากมาย จะมาเล่าเรื่องบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่มีคนมาลองดี และเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นหลายครั้งครับ ยายกัลยา สวัสดีครับ ยายสบายดีไหมครับ วันนี้
สวัสดีค่ะ หลานพรชัย ยายสบายดีค่ะ ขอบคุณที่ชวนยายมาพูดคุยในรายการนี้ ยายดีใจที่ได้มาแบ่งปันเรื่องราวที่ยายเจอมา
วันนี้ขอให้ยายเล่าเรื่องบ้านร้างหลังนั้นให้ละเอียดหน่อยครับ
ค่ะหลาน เรื่องบ้านหลังนั้นมันเก่าแก่และรกร้างมานานมากแล้ว เป็นบ้านเก่าที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายเราแหละ ตอนแรกบ้านหลังนี้มีคนอยู่และใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุข แต่พอเวลาผ่านไป เจ้าของบ้านก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว ไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่น บ้านเลยกลายเป็นบ้านร้าง
แล้วบ้านร้างแบบนี้มีคนมาลองดีหรือเปล่าครับ อย่างเช่นพวกวัยรุ่นชอบไปเล่น หรือคนที่อยากลองของ
ใช่ค่ะ หลายครั้งที่วัยรุ่นจากหมู่บ้านหรือหมู่บ้านใกล้เคียงมาที่บ้านหลังนี้ บางครั้งก็มาดื่มเหล้ากัน บางครั้งก็มาลองทำอะไรที่ไม่ควรทำ เช่นทำลายข้าวของ หรือพยายามท้าทายสิ่งลี้ลับในบ้านหลังนั้น
ฟังแล้วก็ใจหายเหมือนกันนะครับคุณยาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะหลาน พวกวัยรุ่นที่ทำลายข้าวของในบ้านหลังนั้น ต่างก็เจอเหตุการณ์แปลกๆ ที่ทำให้ทุกคนหวาดกลัว เช่นในตอนกลางคืน พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กเล็กๆ ซึ่งไม่มีใครเห็นตัวเด็กนั้นเลย บางครั้งก็มีเสียงประตูเปิดปิดเองอย่างไร้สาเหตุ หรือบางครั้งก็เห็นเงาคนเดินผ่านหน้าต่างบ้าน ถึงแม้ว่าบ้านจะว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่จริงๆก็ตาม
โอ้โหครับ เรื่องแบบนี้ถ้าเจอเองคงขนลุกไม่น้อยเลย คุณยายเคยเจออะไรแบบนี้ไหมครับ
ฉันเองก็เคยเห็นและได้ยินหลายครั้งหลานพรชัย คืนหนึ่งฉันไปแถวบ้านหลังนั้น เห็นเงาคนเดินผ่านไปมาได้ชัดเจน พยายามเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็ไม่เจอใคร มีเสียงกรีดร้องเบาๆที่ทำให้ขนลุกชันตามตัว
ได้ยินแบบนั้นแล้วยายกลัวไหมครับ
แน่นอนค่ะ หลาน กลัวมาก แต่นั่นคือความจริงที่เราต้องระวัง เราไม่ควรประมาทกับสิ่งที่ไม่รู้ และต้องเคารพสถานที่ด้วย
ได้เลยครับ ขอให้ยายเล่าเรื่องที่จำได้ชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ หลาน มีคืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นเข้ามาที่บ้านหลังนั้น ตั้งวงดื่มกินกันในบ้าน กลางดึกเกิดไฟฟ้าดับหมดทุกอย่าง สถานที่มืดสนิท เสียงกรีดร้องดังขึ้นมาอย่างน่ากลัว หลายคนในกลุ่มนั้นเกิดอาการประหลาด ทั้งตัวสั่น มือชา บางคนเจ็บป่วยและต้องเข้าโรงพยาบาล
โอ้โหครับ เรื่องแบบนี้ฟังแล้วน่ากลัวมากครับ ยายช่วยเล่าดีเทลเพิ่มเติมหน่อยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวัยรุ่นกลุ่มนั้น
ยายบอกว่าเสียงกรีดร้องเหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวน มีเสียงเท้าเดินเข้ามาใกล้ๆ แม้พวกเขาจะพยายามหนีออกจากบ้านก็เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างดึงไว้ จนทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดหลายอย่าง
แล้วจากนั้นชาวบ้านทำยังไงบ้างครับ
ทุกคนกลัวมากไม่กล้าเข้าใกล้บ้านนั้น อีกบางคนจึงมาขอให้ยายช่วยสวดมนต์ไล่สิ่งไม่ดีออกไป และช่วยให้บรรยากาศบ้านนั้นสงบขึ้นบ้าง
ฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่สะท้อนความเชื่อและความเคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็นได้ดีครับ
ใช่ค่ะ เราต้องเคารพในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ อย่าไปลบหลู่หรือท้าทาย
เอาละครับ ยายกัลยา เมื่อกี้ยายเล่าให้ฟังว่าบ้านร้างมันดูเงียบ เปลี่ยว ต้นไม้ขึ้นรกทึบ ผมอยากให้ยายช่วยเล่าให้ละเอียดหน่อยครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง เดินเข้าไปแล้วรู้สึกยังไงครับ
ได้จ้ะหลานพรชัย บ้านมันเป็นเรือนไทยยกพื้นเก่า หลังคากระเบื้องแตกหลุดบ้าง ฝุ่นจับหนา ประตูไม้ก็แง้มไว้เหมือนไม่มีใครปิดเป็นปี รอบบ้านมีต้นยางนา ต้นไทร เถาวัลย์ขึ้นจนต้องแหวกเข้าไปเหมือนเข้าป่าทึบเลย
ฟังแล้วเหมือนในหนังผีเลยครับ ยายว่าในบ้านมันเป็นยังไงครับ
ในบ้านมันจะมืดค่ะ ไม่มีไฟฟ้า หน้าต่างบานไม้บางบานก็ปิดบางบานหลุดหายไป ลมพัดเข้ามาที เสียงเอียดอาร์ตเหมือนมีคนเขย่า พื้นไม้ก็ผุบางจุด เดินไปมันยวบลงเสียงดังตึงจนตกใจ
แค่เสียงเอียดอาร์ตแบบนั้นก็หลอนเหรอครับ
ใช่ค่ะหลาน มันเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง บางคนบอกว่าตอนเข้าไปกลางวันยังไม่เท่าไหร่ แต่พอตกเย็น แดดจะหมด กลิ่นมันจะเปลี่ยนทันที
กลิ่นเปลี่ยน ยังไงครับ
ตอนเช้ามันจะเหม็นอับ ชื้นเหมือนไม้ผุลา แต่ตอนเย็นมันจะมีบางคนได้กลิ่นเหมือนธูปจางๆ เหมือนเพิ่งจุด แต่หาที่มาของกลิ่นไม่เจอ
กลิ่นธูปแบบนั้นมันน่าขนลุกเลยครับ
หลายคนเขาเป็นวิญญาณเจ้าของบ้านเก่า ไม่ได้ไปไหน ยืนเฝ้าอยู่ ยังหวงบ้านอยู่ ไม่อยากให้คนอื่นเข้าไปทำลาย
โอ้โหครับ ฟังแล้วขนลุกเลย ยายเคยเห็นอะไรแปลกๆด้วยตาตัวเองไหมครับ
ยายเคยไปกับคนหมู่บ้านค่ะ ตอนกลางคืนทุกคนใช้ไฟฉายเดินสำรวจ พอมีคนหนึ่งส่องไปที่หน้าต่างชั้นบน มันเหมือนมีคนยืนมองลงมา แค่แวบเดียวแต่หลายคนเห็นพร้อมกัน
หลายคนเห็นพร้อมกันเลยเหรอครับยาย
ใช่ค่ะหลาน หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าขึ้นไปชั้นบนเลย อยู่ๆลมมันก็พัดแรง จนประตูไม้กระแทกปัง ทุกคนตกใจรีบลงมา
ฟังแล้วเหมือนไม่อยากให้ขึ้นไปเลยครับ
ใช่เลยหลาน บ้านมันเหมือนมีอะไรอยู่เฝ้าอยู่ ยายเลยไม่แปลกใจว่าทำไมคนถึงเตือนกันว่า ห้ามลองดี
แล้วมีเรื่องที่คนอื่นเจอไหมครับยาย อยากฟังเพิ่มครับ
มีค่ะ มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งห้าหกคน ชอบลองดี ท้าทายกันไปตอนดึก เขาพกเหล้าไปนั่งกินข้างในบ้าน
แค่ได้ยินก็รู้ว่าไม่จบดีครับ
ใช่ค่ะ ตอนแรกหัวเราะเสียงดัง พอเริ่มเมา หนึ่งในนั้นตะโกนท้าทายเสียงดังว่า มีผีจริงก็ออกมาเลย อยากเจอ คนอื่นก็ฮา แต่ทันทีที่พูดจบ อากาศมันเย็นลงจนผิดสังเกต
เย็นผิดปกติเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะหลาน คนที่เล่าเขาบอกขนลุกทั้งตัว อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนเก้าอี้ไม้ถูกลากครืดครืด ช้าๆ หนักๆ จนเสียงเงียบหมด
เสียงลากเก้าอี้นี้น่ากลัวมากครับ
ใช่ค่ะหลาน พอมีคนตะโกนพอแล้ว ขอโทษ ก็ได้ยินเสียงถอนหายใจยาวในมุมมืด ไม่มีใครกล้าสำรวจต่อ รีบวิ่งหนีกันออกมาเลย
ฟังแล้วใจหายเลยครับ
ใช่ค่ะหลาน หลังจากนั้นเด็กพวกนั้นบางคนเป็นไข้หนัก บางคนพูดไม่รู้เรื่องไปหลายวัน พ่อแม่ต้องพาไปทำบุญให้สบายใจ
แค่เรื่องนี้ก็เตือนใจคนได้เยอะเลยครับ
มันไม่ได้แค่เรื่องเล่าเล่นๆนะหลาน มันเหมือนเป็นคำเตือน คนที่ไม่เชื่อแต่ลองดี มักได้เห็นกับตัวเอง
และมีคนงานต่างถิ่นเจอด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ คนงานรับจ้างตัดไม้ เขามาจากที่อื่น ฝนตกเลยเข้าไปนอนค้างในบ้านร้าง เพราะไม่มีที่หลบ เขาหัวเราะกันบอกไม่กลัว
กล้าใช้บ้านคนอื่นเป็นที่พักเลยนะครับ
เขาเล่าว่ากลางดึกได้ยินเสียงฝีเท้าเดินรอบๆมุ้ง เสียงลากของหนักบนพื้นไม้ พอเปิดไฟฉายก็เห็นเงาคนสูงๆยืนในมุมห้อง แต่พอเพ่งดูดีๆ มันหายไป
แค่ฟังก็เย็นไปทั้งตัวครับ คุณยายครับ ผมอยากรู้ว่าบ้านร้างหลังนั้นตั้งอยู่ตรงไหนของหมู่บ้านครับ หรือว่ามันอยู่ในที่เปลี่ยวมากไหม
บ้านหลังนั้นอยู่ที่ขอบหมู่บ้านค่ะหลานพรชัย พอเลยทุ่งนาไปนิดเดียว ก็จะเจอบ้านหลังนี้ บ้านตั้งอยู่ในบริเวณที่เคยเป็นสวนเก่าแก่ แต่ตอนนี้ต้นไม้ขึ้นรกทึบ และมีเถาวัลย์เลื้อยพันเต็มไปหมด จนแทบมองไม่เห็นตัวบ้าน
ฟังแล้วเหมือนสถานที่แบบนี้จะยิ่งเพิ่มความน่ากลัวขึ้นอีกนะครับ
ใช่ค่ะหลาน บรรยากาศรอบบ้านนั้นเงียบมาก แม้กลางวันก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างจับตามองอยู่ เสียงนกร้องก็น้อยมาก เหมือนทุกอย่างกำลังหลบหนีความรู้สึกไม่ดีที่เกิดขึ้นที่นั่น
แล้วจะเป็นในตอนกลางคืนเหรอครับ ยายกัลยาเคยไปแถวบ้านหลังนี้ไหมครับ
เคยค่ะหลานพรชัย ตอนกลางคืนจะมืดมาก จนแทบไม่เห็นทางเดินเลย แสงไฟจากบ้านอื่นก็ส่องมาไม่ถึง ที่นี่จะเงียบจนแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ยกเว้นเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ เสียงกระซิบเหมือนมีคนพูดกันเบาๆ
โอ้โหครับ ฟังแค่นี้ผมก็ขนลุกแล้วครับ คุณยายกล้าไปเองเหรอครับ
กล้าค่ะ แต่ก็ไปพร้อมคนอื่นนะหลาน ไม่ใช่ไปคนเดียว เพราะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย แล้วก็ไม่อยากเผชิญหน้าอะไรเองคนเดียว
เข้าใจครับ แล้วตอนที่ไป คุณยายเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้จำขึ้นใจไหมครับ
มีอยู่คืนหนึ่งค่ะ กลุ่มคนที่ไปด้วยกัน มีบางคนเห็นเงาคนในบ้านหลังนั้นเดินผ่านหน้าต่าง แล้วก็มีเสียงเหมือนเด็กหัวเราะ แต่พอหันไปมองก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
เสียงหัวเราะเด็กแบบนั้น ฟังแล้วใจสั่นไหมครับ
ใจสั่นมากค่ะหลาน แต่ก็พยายามตั้งสติและไม่แสดงอาการออกไป เพราะกลัวคนอื่นจะตกใจมากกว่านี้
แล้วหลังจากที่เจอเรื่องแบบนี้ กลุ่มคนที่ไปด้วยกันพูดคุยกันอย่างไรบ้างครับ
ทุกคนรู้สึกกลัวและไม่สบายใจค่ะ บางคนเล่าให้ฟังว่า หลังจากคืนนั้นพวกเขานอนไม่หลับ และรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างตามมาด้วย
แบบนั้นทำให้พี่นึกถึงคำเตือนของคุณยายว่า เราควรเคารพที่ของเขาจริงไหมครับ
ถูกต้องค่ะหลาน เราต้องไม่ลบหลู่และต้องมีความเคารพ ไม่อย่างนั้นผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ดีแน่
แล้วคุณยายคิดว่าบ้านร้างหลังนั้น มีวิญญาณหรือสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่จริงไหมครับ
ฉันเชื่อค่ะหลานว่ามีบางอย่างที่เรามองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ อยู่ในบ้านหลังนั้น และมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกของฉันคนเดียว แต่หลายคนก็รู้สึกแบบเดียวกัน
ฟังแบบนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า ถ้าเจอแบบนี้เราควรทำอย่างไรครับ
ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ อย่าตกใจ ให้ตั้งสติ และเคารพสถานที่นั้น อย่าไปลบหลู่หรือท้าทายเด็ดขาด
ขอบคุณยายกัลยามากครับที่แนะนำข้อคิดดีๆ แบบนี้ ผมว่าเรื่องราวของคุณยายช่วยเตือนใจคนฟังได้เยอะเลยครับ ฝากติดตามเล่าเรื่องคืนหลอนด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะ